เดี๋ยวต้องส่งอะไรด้วย
อันนี้คือใบนั้นส่งอีกใบหนึ่งใบรวม อันนี้คือเรื่องอะไร
อันเดียวกัน
อ๋อ
Good morning, the committees and every teacher in this room.
สองคนนี้เดียว
Uh, first of all, let me introduce myself. My name is Komkit Chantareng.
จันทร์เริง
Now I am a teacher in Foreign Languages Department at Nonsung Sitani School.
เด็กใหญ่
Now I am thirty-six years old. I was born on December fifth, nineteen ninety-four, and am graduated from Rajabhat Mahasarakham University uh, in bachelor degree majoring in English. So I was a part here since the first of May twenty nineteen. เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านครับกับผมนายคมกิจจันทเริงนะครับครูผู้ช่วยสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับผม ขออนุญาตนะครับ สำหรับการประเมินในรอบนี้นะครับ เป็นการประเมินนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มรอบที่สามของผมนะครับ โอเคสำหรับข้อมูลส่วนตัวนะครับ ผมเกิดในวันที่ห้านะครับธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ รับราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่โรงเรียนโนนสูงของเรา นะครับ ส่วนเรื่องของการศึกษานะครับ จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็จบระดับปริญญาตรีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นะครับ ใน คณะครุศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษ ครับ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติหน้าที่การสอนนะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ทับสองห้าหกสามนี้นะครับ รับผิดชอบสอนนะครับ ใน หลายวิชาอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่ภาษาอังกฤษฟังพูดนะครับ ในระดับชั้นม หนึ่ง ก็จะสอนอยู่สามห้อง ก็คือม หนึ่งทับสาม ม หนึ่งทับหก แล้วก็ม หนึ่งทับสิบสอง ภาษาอังกฤษห้านะครับ ในระดับชั้นม สาม จะสอนอยู่สองห้อง ภาษาอังกฤษสามนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษพื้นฐานของม ห้า จะสอนอยู่สี่ห้องนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมหรือภาษาอังกฤษเสริมศักยภาพของระดับชั้นม ห้า อีกสองห้องนะครับ นอกเหนือจากวิชาหลักๆแล้วก็ยังมีหน้าที่พล